เอากินหรือยังนม เอากินนมครับกินนม
รีบแจกนมลูกแจกนม
กินนมครับ นมมีประโยชน์ยังไง
นักเรียนที่ทำกิจกรรมนะคะ พอแล้วลูกล้างมือแล้วก็มาออมมือนะคะ
หืม
ให้ให้เรียนรู้
ทำให้แข็งแรงอะไรอีกครับ
ออมมือ
วิ่งเร็ว
อ่ามานั่งลงลูกดื่มนมแล้วก็รับนมอย่าเพิ่ง
บำรุงสมอง
ใช่
เล่น
อะไรอีก
และไม่หวานด้วยครับ
อ่าอร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อย กินนมกินนมหวานหรือนมจืดดี นมจืดอ่านมจืดดีกว่าเพราะว่ามันไม่ผสมน้ำตาลใช่ไหมครับ
ใช่
อ่านั่งลงลูกนั่งลงใครมาแล้วนั่งลง
อ่า
แต่มันเย็นกว่าด้วย
เออ
นั่งลงค่ะไม่เป็นระเบียบ
ถ้ากินนมที่ใส่น้ำตาลมันจะอ้วน
มันจะอ้วนใช่
ครับ มันช่วยลดไขมันในตัวเราครับ
ใช่อืม
กระดูกเราจะไม่แข็งแรงถ้าเรากินนมหวาน
อืม
อ้วนเหมือนนาย่ไก่
ใช
กระดูกเราจะอ้วน
<laughs>
อ้วนเหมือนนายไก่
เออ
อ้วนไปแล้วอ้วนคุณครูขาแล้วทำไมคุณครูอ้วน
กินเยอะ
ไม่อ้วนผลไม้เหรอ มันตีเพื่อนมันเจ็บ
กินทุกวันไหมนมเนี่ย
ค่ะ
อ่ามาโรงเรียนได้กินนมอยู่ที่บ้านได้กินไหม
หนูกินตอนหนูกินตอนหนูจะนอนแล้วก็
อ่าใครรับนมแล้วนั่งลงลูกนั่งลง
ตอนเช้า
โอ้เยี่ยมเลย
บอก
เอาคุณปูล่ะ
กินตอน
กินแล้ว ออกกำลังกาย เต้นให้ดูหน่อยนะ อ่า
วันนี้พี่ปูลืมนมเสร็จพี่ปูมาโชว์สเต็ป TikTok ท้องว่าง ท้องว่างแล้ว อ่าไม่ได้ทานข้าวเช้ามามามาดื่มนมอ่ามันอาจจะเกิดแก๊สหรืออะไรดันขึ้นมาทำให้นักเรียนปวดท้องแน่นหน้าอกนะคะจากการที่สอบถามนักเรียนที่มีปัญหา ปวดท้องแน่นตรงหน้าอก